มาแล้วจ้ามาแล้วจ้าหนังสือมาแล้วจ้า เชิญเข้ามาเชิญเข้ามา เชิญลุงป้าน้าอา เลือกอ่านตามสบายโลกกว้างใหญ่ แต่ไม่กว้างกว่า ที่จะหาใน
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการ Book Variety นะคะ กับหนังสือน่าอ่านที่เราคัดสรรมาเป็นพิเศษค่ะ ให้กับคุณเป็นประจำทุกเช้าวันเสาร์แบบนี้ค่ะ และวันนี้ก็เช่นกันค่ะ เราจะมาชวนคุณผู้ชมหาหนังสือดีๆอ่านไปด้วยกันนะคะ และพร้อมๆกันนั้นเราก็จะพาคุณผู้ชมไปพูดคุยกับนักเขียนคนโปรดด้วยค่ะ ส่วนจะเป็นใครนั้นต้องคอยติดตามนะคะ
ช่วง Book Guide สนับสนุนโดย SE-ED Book Center ร้านหนังสือใกล้บ้านของนักอ่านทุกวัย
เริ่มกันที่หนังสือน่าอ่านนะคะในช่วง Book Guide ค่ะ ซึ่งสัปดาห์นี้นะคะ เราหยิบนิตยสารมาฝากคุณผู้ชม 2 ฉบับด้วยกันค่ะ ส่วนจะเป็นฉบับไหนบ้างนั้น แล้วก็มีเนื้อหาน่าสนใจอย่างไรติดตามกันได้ค่ะ นิตยสารฉบับแรกของสัปดาห์นี้เราจะพาคุณผู้ชมมาแปลงโฉมบ้านต้อนรับปีใหม่ที่กำลังจะมาถึงกันค่ะ กับนิตยสาร My Home เริ่มจากไอเดียสุดง่าย แต่สร้างสีสันให้กับบ้านได้แบบไม่ธรรมดาค่ะกับการหาไม้ใบกระถางเล็กๆ มาเพิ่มความสดชื่นให้กับบ้านของคุณ ซึ่งในคอลัมน์ My Secret Garden เขาได้เลือกไม้ใบสวยๆ มาแนะนำกันหลายชนิดทีเดียวค่ะ ไม่ว่าจะเป็นต้นเทียนทอง ต้นแดงชาลี ต้นดาดตะกั่ว ต้นกนกนารี หรือแม้แต่ต้นพรมกำมะหยี่ก็น่านำมาปลูกไม่แพ้กัน ที่นอกจากคุณจะได้อ่านข้อมูลเบื้องต้นเกี่ยวกับพันไม้แล้ว ในคอลัมน์ก็ยังแนะนำวิธีการใช้ต้นไม้สวยๆ เหล่านี้ตกแต่งบ้านให้สวยสมใจอีกด้วยค่ะ หรือถ้าใครอยากจะเซอร์ไพรส์เด็กๆที่บ้านรับปีใหม่ ด้วยการหาลูกสุนัขน่ารักสักตัวมาเป็นของขวัญแล้วก็ คอลัมน์ My Pet เขามีเพื่อนสี่ขาน่ารักใจดีเหมาะจะเลี้ยงในบ้านที่มีเด็กมาแนะนำกันค่ะ ซึ่งก็มีอยู่ด้วยกัน 5 สายพันธุ์คือ Golden Retriever Poodle Beagle Schnauzer และ American Bulldog แต่ถึงจะเป็นสายพันธุ์ที่ดี นิสัยเยี่ยมแค่ไหน ก็ต้องไม่ลืมนะคะว่า คนในครอบครัวต้องช่วยกันฝึกฝนให้ความรักและดูแลเขาอย่างเต็มที่ เพื่อที่เขาจะได้เป็นเจ้าสี่ขาอารมณ์ดี และเป็นมิตรกับทุกคนในครอบครัวค่ะ พูดถึงเรื่องของเด็กๆ ก็ทำให้นึกถึงนิตยสารสำหรับคุณแม่ ฉบับนี้ค่ะ Modern Mom กับหลากหลายวิธีดูแลลูกน้อยวัย 0-6 ปี และถ้าใครอยากให้ลูกของคุณมีพัฒนาการที่ก้าวหน้า ต้องเปิดไปอ่านกันที่คอลัมน์ Growing Up Bring Brain ค่ะ กับความมหัศจรรย์ของตัวหนังสือและเสียงดนตรี ที่นักทฤษฎีสมองและกุมารแพทย์ยืนยันตรงกันนะคะว่า กระบวนการเรียนรู้ผ่านการฟังนิทานและดนตรี จะช่วยให้สมองของลูกน้อย สร้างการเรียนรู้ด้านความรู้สึก จินตนาการ ความคิดสร้างสรรค์ และทักษะทางภาษา ซึ่งในคอลัมน์เขาได้บอกไว้ค่ะว่า เด็กๆที่มีโอกาสได้เล่นดนตรี หรือได้ฟังเพลงคลาสสิกสม่ำเสมอ ตั้งแต่ก่อนวัย 8 ปี จะมีความสามารถด้านคณิตศาสตร์ และการแก้ปัญหาเฉพาะหน้าได้เป็นอย่างดี ในขณะที่นิทานคือโลกแห่งภาษา ดังนั้นการสนทนากับลูกผ่านนิทาน ด้วยตัวหนังสือหรือรูปภาพ ที่ถึงแม้ทารกน้อยจะยังไม่เข้าใจ แต่คำพูดจังหวะของเสียงที่ส่งผ่านไปยังเซลล์สมอง จะก่อให้เกิดการจดจำคำศัพท์ในความทรงจำระยะยาว และเมื่อเจ้าตัวน้อยย่างเข้าสู่วัยที่พร้อม คลังคำศัพท์ที่เกิดจากการเล่านิทานเหล่านี้ จะค่อยๆ พรั่งพรูออกมา และพัฒนาเป็นการพูดการสื่อสารได้อย่างน่าอัศจรรย์ค่ะ มาอ่านหนังสือกันบ้างนะคะ หนังสือเล่มแรกค่ะ เป็นหนังสือที่อบอวลไปด้วยกลิ่นหอมกรุ่นของอาหารจานโปรดนะคะ กับภาพเก่าของวันวานนะคะ กับหนังสือเล่มนี้ค่ะ กินทุกที่มีทุกเรื่องค่ะ หนังสือกินทุกที่มีทุกเรื่องเล่มนี้จะพาคุณย้อนอดีตไปทำความรู้จักกับที่มาของอาหาร รวมถึงสถานที่ต่างๆ อันมีเรื่องราวอันน่าสนใจ ซึ่งผู้เขียนแบ่งเนื้อหาออกเป็น 3 ตอนคือ ของกินถิ่นเก่า บันทึกบทแรกที่จะนำผู้อ่านเข้าไปสัมผัสกับย่านเก่าแก่ในกรุงเทพ อย่างแปลงนาม ตลาดน้อย สีย่าน และสะพานหัน ที่จะชวนผู้อ่านไปร่วมค้นหาว่าในอดีตแต่ละย่านมีของกินขึ้นชื่ออะไรบ้าง และในปัจจุบันย่านของอร่อยเหล่านี้มีเสน่ห์อย่างไร ส่วนในบทเรื่องเล่าย้อนรอย จะชวนคุณไปอร่อยกับอาหารคุ้นลิ้นที่กินกันเป็นประจำ อย่างก๋วยเตี๋ยวเรือ ไก่ย่าง เป็ดพะโล้ พร้อมทั้งเสริมเกร็ดความรู้ถึงที่มาของแต่ละเมนู ก่อนจะปิดท้ายด้วยอร่อยริมทะเล ที่ผู้เขียนจะพาเราไปสัมผัสกับสายลมและเสียงคลื่น พร้อมกับลิ้มลองเมนูอาหารทะเลรสเยี่ยมนานาชนิด แล้วคุณจะได้พบว่านอกจากอาหารเลื่องชื่อเหล่านี้ จะมีรสชาติที่แสนอร่อยแล้ว เรื่องราวความเป็นมาก็ยังมีความน่าสนใจไม่แพ้กันเลยค่ะ หลายคนอาจจะมองนะคะว่าการประกอบอาชีพเกษตรกรรมในบ้านเราให้หลุดพ้นจากความยากจนนั้นเป็นเรื่องที่เป็นไปได้ยากมากค่ะ แต่ก็มีหลายครั้งนะคะที่มีคนพิสูจน์ให้เห็นว่าการทำอาชีพเกษตรให้เลี้ยงตัวเองได้โดยไม่เป็นหนี้สินนั้นสามารถเป็นไปได้ค่ะ ก็เหมือนกับผู้ที่เขียนหนังสือเล่มนี้นะคะฟูกูโอกะคิดแต่ลุงแหวงลูกชาวนาทำสำเร็จในเมืองไทยค่ะ มาร่วมเรียนรู้การทำเกษตรด้วยวิถีธรรมชาติไปกับหนังสือเล่มนี้ค่ะ ฟูกูโอกะคิด แต่ลุงแหวงลูกชาวนาทำสำเร็จในเมืองไทย หนังสือที่ถ่ายทอดเรื่องราวของดร.แสวงรวยสูงเนิน อาจารย์มหาวิทยาลัยชื่อดัง ที่ลงมือทดลองทำนาด้วยระบบเกษตรอินทรีย์แบบพึ่งพาตนเอง โดยปฏิเสธการใช้ยาฆ่าแมลง หรือการลงทุนไปกับสิ่งที่ไม่เกิดประโยชน์ แต่เน้นการจัดการพื้นที่การเกษตรด้วยการคิดประยุกต์และทดลอง จนได้ข้อสรุปว่าได้ผลจริง ซึ่งผลจากการทดลองนี้เองทำให้ลุงแหวงได้เรียนรู้วิธีการทำนาตามฤดูกาลและปรับวิธีให้เหมาะสมกับสภาพแวดล้อม โดยไม่ฝืนธรรมชาติที่บางปีน้ำมากบ้าง น้อยบ้าง กับการปลูกข้าวในระบบไม่ดำไม่ไถไม่หว่าน แต่ได้ผลผลิตข้าวมากถึง 800 กิโลกรัมต่อไร่ ซึ่งนอกจากวิถีการเกษตรแบบพึ่งพาตนเองที่ลุงแหวงได้ทดลองทำจนประสบผลสำเร็จ จะสามารถสร้างผลิตผลทางการเกษตรที่ปลอดจากสารเคมีไว้บริโภคในครอบครัวแล้ว ลุงแหวงยังมีความตั้งใจที่จะแบ่งปันองค์ความรู้ในการทำการเกษตรด้วยวิถีธรรมชาติ ให้กับเกษตรกรโดยทั่วไป เพื่อช่วยให้เกษตรกรไทยได้หลุดพ้นจากความยากจนอีกด้วยค่ะ และช่วง Book Guide ในวันนี้นะคะ เราขอปิดท้ายด้วยหนังสือธรรมะดีๆค่ะ กับหนังสือเล่มนี้นะคะ ในเคราะห์มีโชคค่ะ ซึ่งเขียนโดยพระไพศาลวิสาโลค่ะ หนังสือในเคราะห์มีโชคเล่มนี้ เป็นหนังสือที่จะมาช่วยคุณเปิดมุมมองใหม่ในการดำเนินชีวิต ที่ถึงแม้ว่าในช่วงเวลาที่เราต้องเผชิญกับสถานการณ์ชีวิตอันเลวร้าย หากเรามีหัวใจที่เปิดกว้างในการมองปัญหา คุณก็จะพบว่าปัญหาหรือความทุกข์นั้นก็มีแง่มุมดีๆให้เราได้เรียนรู้เช่นกัน โดยในเล่มได้หยิบยกเรื่องราวของบุคคลที่หลากหลายมาให้เราได้อ่านกัน ไม่ว่าจะเป็นเรื่องราวของประธานาธิบดีสหรัฐบารักโอบามา อดีตประธานาธิบดีสหรัฐบิลคลินตัน และวลาดิมีร์เลนิน ผู้นำจอมเผด็จการแห่งสหภาพโซเวียต โดยผู้เขียนได้กล่าวเอาไว้ในบทนำว่า เมื่อใดที่เราตระหนักถึงศักยภาพภายในทางจิต เราจะเห็นความสำคัญของการเปลี่ยนแปลงตนเอง ฝึกจิตให้ฉลาดในการมองโลกและเข้าใจชีวิต อันจะทำให้เราเห็นโลกในมุมมองใหม่ ขณะเดียวกันก็ยกจิตให้เป็นอิสระจากสิ่งแวดล้อมและมีความสุขได้ง่ายขึ้น แล้วก็ถึงเวลาที่คุณนะคะจะมาร่วมแชร์ประสบการณ์ในการอ่านของคุณกับนักอ่านท่านอื่นบ้างค่ะ โดยเขียนเป็นบทความสั้นๆนะคะ หรือส่งเป็นคลิปวิดีโอที่บอกเล่าเรื่องราวความประทับใจที่มีต่อหนังสือเล่มโปรดของคุณ มาที่ SE-ED Book Center Fan Page ตามที่อยู่เว็บไซต์ที่ขึ้นหน้าจอค่ะ และถ้าหากหนังสือเล่มโปรดของคุณนะคะได้นำมาออกในรายการค่ะทางทีมงานของเราก็จะมีของรางวัลเล็กๆน้อยๆมอบให้กับคุณผู้ชมนะคะยังไงก็ตามอย่าลืมมาแชร์หนังสือเล่มโปรดของคุณกับเรานะคะ ส่วนในช่วงหน้านะคะเราไม่อยากให้คุณผู้ชมพลาดค่ะเพราะเราจะพาคุณผู้ชมไปพูดคุยกับนักเขียนฝีมือเยี่ยมขวัญใจนักอ่านนะคะเจ้าของนามปากกาหนุ่มเมืองจันทร์ค่ะติดตามได้ในช่วงหน้านะคะช่วงนี้พักสักครู่ค่ะ
เชิญเข้ามาเชิญเข้ามา เชิญลุงป้านาอา เลือกอ่านตามสบายโลกกว้างใหญ่ แต่ไม่กว้าง
ลมหนาวปีนี้ C1 Book Center ขอชวนคุณมาเติมความสุขให้กับทริปสุดพิเศษ ด้วยสินค้าคัดสรรที่พร้อมให้คุณแพ็คกระเป๋าไปหอบความสุขกันได้ง่ายๆ ไม่ว่าจะเป็นสินค้าเทคโนโลยี กระเป๋า เสื้อยืด อุปกรณ์การเดินทาง แว่นกันแดดหรือคู่มือท่องเที่ยว และสำหรับสมาชิก C1 Card รับสิทธิพิเศษดีๆ โดนๆ ให้คุณได้เที่ยวสนุกสุขทุกทริป ด้วยส่วนลดและสิทธิประโยชน์ที่พัก สปา และร้านอาหารมากมาย เตรียมตัวแพ็คกระเป๋าเที่ยวสนุกกันได้ง่ายๆ สุขทุกทริปกันทุกสไตล์ได้ที่ร้าน C1 Book Center ทุกสาขา
เชิญเข้ามาเชิญเข้ามา เชิญลุงป้านาอา เลือกอ่านตามสบายโลกกว้างใหญ่ แต่ไม่กว้าง
หากเอ่ยถึงชื่อหนุ่มเมืองจันทร์นะคะนักอ่านตัวยงคงจะเคยผ่านตางานเขียนของเขามาบ้างหรือแม้แต่อาจจะเป็นแฟนหนังสือของเขาเลยก็ได้ค่ะ เพราะด้วยลีลาในการเขียนของเขาที่แฝงไว้ด้วยอารมณ์ขันนะคะพร้อมกับสาระความรู้รวมถึงข้อคิดในการใช้ชีวิตนั้นเลยทำให้งานเขียนของเขาเป็นที่ชื่นชอบของนักอ่านค่ะโดยเฉพาะงานเขียนในชุดฟาสต์ฟู้ดธุรกิจค่ะ และวันนี้นะคะเราจะมาชวนคุณผู้ชมเปิดอ่านงานเขียนของเขาอีกครั้งหนึ่งนะคะซึ่งเป็นงานเขียนในลำดับที่ 19 ในชุดฟาสต์ฟู้ดธุรกิจค่ะความรู้สึกคือเหตุผลอย่างหนึ่ง ความรู้สึกคือเหตุผลอย่างหนึ่งเล่มนี้เป็นหนังสือลำดับที่ 19 ในชุดฟาสต์ฟู้ดธุรกิจผลงานเขียนของหนุ่มเมืองจันทร์ที่เล่มนี้ยังคงมาพร้อมเนื้อหาหลักแนวธุรกิจและขยายไปยังเรื่องต่างๆทั้งที่อยู่ในกระแสสังคมและประเด็นเล็กๆที่มีแง่มุมน่าสนใจดังเช่นเรื่องของความรู้สึกและเหตุผลที่หนังสือเล่มนี้ได้ให้แง่คิดที่ดีไว้ว่าในโลกแห่งความเป็นจริงเราคงไม่สามารถใช้ความรู้สึกตัดสินใจทุกเรื่องหรือใช้เหตุผลกับทุกสิ่งบางเรื่องก็ต้องใช้เหตุผลและบางเรื่องก็ต้องใช้ความรู้สึกแต่เรามักจะใช้ตรรกะเหตุผลในการตัดสินใจมากเกินไป จนบางครั้งละเลยหรือลืมความรู้สึกของตัวเรา ลืมความปรารถนาหรือความต้องการที่แท้จริงของเรา ทั้งที่ความรู้สึกเป็นเหตุผลที่มีพลังอย่างยิ่ง ถ้าสมองมีรอยหยักที่แสดงถึงความฉลาดและเหตุผล หัวใจก็มีรอยยิ้มที่แสดงถึงความสุข การตัดสินใจด้วยสมองที่ไม่ลืมความรู้สึกของหัวใจ เราจะได้ความสำเร็จที่เปี่ยมไปด้วยความสุข และวันนี้นะคะดิฉันก็ขอเอาใจแฟนๆหนุ่มเมืองจันทร์ค่ะด้วยการพาคุณผู้ชมไปพูดคุยกับเขานะคะถึงชีวิตการเป็นนักเขียนของเขารวมถึงผลงานเล่มล่าสุดเล่มนี้ค่ะความรู้สึกคือเหตุผลอย่างหนึ่งตามดิฉันไปพูดคุยกับเขาเลยค่ะ ค่ะพี่ตุ้มคะเล่มนี้นะคะความรู้สึกคือเหตุผลอย่างหนึ่งเป็นผลงานรวมเล่มลำดับที่19แล้ว
ครับ
เล่มนี้ พี่ตุ้มต้องการจะสื่อสารอะไรกับผู้อ่านคะ
คือที่ผ่านมาชีวิตผมเป็นชีวิตของเหตุผลเยอะมากเลยครับไม่ว่าจะเขียนเรื่องเคสธุรกิจหรือเนื่องจากหลักคิดตัวเองเนี่ยมันเป็นเรื่องของความคิดในเชิงเหตุผลค่อนข้างเยอะอะไรมาก็จะเหตุผล
ค่ะ ค่ะ
พยายามเหตุผลตัวเอง
อืม
พอถึงเวลาหนึ่งเราเริ่มรู้สึกข้อหนึ่งว่าจริงๆเนี่ย เวลาคนชอบพูดว่ารู้สึกอย่างนั้นแล้วเราชอบปฏิเสธว่ามันเป็นความรู้สึกมันไม่มีเหตุผลแต่พอนึกดูจริงๆเวลาการตัดสินใจของคนเนี่ยมันมีเรื่องความรู้สึกอยู่
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็ความรู้สึกเนี่ยเป็นตัวตัดสินใจบางเรื่องว่าเรื่องนี้สำคัญเรื่องนี้จะเอาจะใช่ไม่ใช่เนี่ยความรู้สึกเป็นตัวสำคัญแล้วผมก็เลยชอบคำคำหนึ่งคำนี้ที่ผมจริงๆคำนี้ผมใช้ในหลายเล่มแล้ว
อืม อืม ค่ะ ค่ะ
คือความรู้สึกคือเหตุผลอย่างหนึ่ง
อืม
ในมุมของคนที่ใช้เหตุผลเยอะก็ให้เข้าใจด้วยว่า มันมีเรื่องของความรู้สึกนะเวลาเขาตัดใจด้วยความรู้สึกอย่าปฏิเสธเขาสิ้นเชิงมันคือเหตุผลอย่างหนึ่ง
อืม
แต่ขณะเดียวกันไอ้คนที่ความรู้สึกเยอะผมก็จะบอกเขาบอกเฮ้ยมันเป็นแค่เหตุผลอย่างหนึ่งนะไม่ใช่ทั้งหมดของการตัดสินใจนะ
อื
อย่าเอาทุกอย่างด้วยความรู้สึกอย่างเดียว
ม ค่ะค่ะก็เลยเป็นที่มาของชื่อหนังสือเล่มนี้นะคะ
ครับ ครับ
พี่ตุ้มคะคือถ้าพูดถึงนามปากกาหนุ่มเมืองจันทร์เนี่ยนะคะคนอ่านก็จะนึกถึงคำพูดคมๆแนวความคิดโดนๆไม่ว่าจะเป็นเรื่องธุรกิจหรือเรื่องการใช้ชีวิตก็ตามก็เลยอยากจะถามพี่ตุ้มมาค่ะว่างานเขียนแต่ละอย่างของพี่ตุ้มเนี่ยนะคะพี่ตุ้มไปเอาวัตถุดิบคำคมแรงดลใจแรงบันดาลใจมาจากไหนกันมากมายขนาดนี้คะ
ครับ ครับ ส่วนหนึ่งมาจากประสบการณ์นักข่าว
ค่ะ
ด้านธุรกิจเนี่ยครับก็ได้เจอคนระดับครีมของประเทศในเชิงธุรกิจเยอะพวกนี้
อืม
case study ต่างๆก็จะมีเยอะ
ค่ะ
และผมก็เป็นคนที่ใช้ช่วงเวลาของการสัมภาษณ์ข่าวเนี่ยประมาณสัก 20% คือคุยเรื่องข่าวเรียบร้อยแล้วเนี่ย 20% เนี่ยมันจะคุยเรื่องอื่นที่เป็นเรื่องของ
อืม
case study การใช้ชีวิตช่วงเวลาเรื่องความสำเร็จในไม่ต้องวันนี้นะครับเอาอาจจะเมื่อ 10 ปีก่อนการแก้ไขวิกฤตเศรษฐกิจตอนปี
ค่ะ อืม
40 ทำยังไงอะไรเงี้ย
อืม
จะคุยพวกนั้นนะครับเป็นวัตถุดิบข้อหนึ่ง
ค่ะ
อันที่สองก็คือพอเขียนหนังสือเรื่อยๆเนี่ยมันจะมีลิ้นชักนักเขียนอันหนึ่ง
อืม ค่ะ
เวลาใครพูดเรื่องอะไรมาเนี่ยบางทีผมก็จะหยิบเอ๊ะคำนี้มันโดนนี่หว่าก็เก็บไว้
อ
หรือืนี่คือประสบการณ์ทางตรงประสบการณ์ทางอ้อมคือการอ่านหนังสือ
ม ค่ะ
การอ่านหนังสือการดูหนังอะไรพวกนี้พอเจอคำคมก็จะจดพวกนี้
ค่ะ อื
เก็บไว้นะครับเป็นลิ้นชักส่วนตัวแล้วก็หยิบมาใช้เมื่อเวลาจำเป็น
ม อืม ค่ะ
แล้วพอเขียนไม่นานปั๊บบางทีคำบางคำมันก็สร้างขึ้นมาจากตัวเราได้ว่า
อ๋อ ค่ะ
มันเรารู้สึกหรือคิดไม่ต้องเอาจากคนอื่นหรอกเอาตรงพวกนี้มาได้
อา พี่ตุ้มคิดว่าการที่ทำงานตรงนี้เนี่ยหลายๆคนเนี่ยชื่นชมกับผลงานของพี่ตุ้มมากเนี่ยนะคะรู้สึกเป็นความกดดันไหมคะ
อ๋อ ก็ มันอยู่ที่เราจะ
เพราะหลายๆคนคาดหวัง
รู้สึกว่าไอ้สิ่งเหล่านั้นเป็นอะไรมันอยู่ที่การตีความและมุมมอง
อืม
ผมไม่ค่อยติด คือใครชอบคิดว่ากดดันเยอะๆเวลาผมไม่ค่อยติดคือเหมือนกับนักเขียนที่ได้รางวัลนะครับคือคนชอบคิดว่ารางวัลเนี่ยชอบเอามาแบกใส่
ค่ะ
แบกแล้วมันจะหนักแต่ผมว่าจริงรางวัลมันเป็นที่เหยียบที่ยันขึ้นไปข้างหน้าครับ
ค่ะ
ยันขึ้นไปข้างบนมากกว่าที่จะเป็นกลายเป็นแบืบแรงกดดันฉะนั้นในความคาดหวังของคนจริงๆเนี่ย
อ ม
ผมรู้สึกว่า ดีใจมากกว่าที่ได้ตรงนั้นแล้วก็ผมไม่เคยเอาสิ่งเหล่านั้นมาเป็นกรอบบังคับตัวเอง
อืม อ่า
เราจะสะบัดออกไปได้เรื่อยๆแล้วก็ที่สำคัญที่สุดผมใช้มาตรฐานของพี่วานิชจารุกิจอนันต์
ค่ะ
พี่วานิชคือบอกงานเขียนของเราเนี่ยให้มันมีมาตรฐานระดับหนึ่ง
ค่ะ
นะครับมาตรฐานระดับนั้นเนี่ย ทำยังไงก็ตามที่เขียนเนี่ยไม่ให้ต่ำกว่านี้
อื
แต่หลังจากนั้นค่าสูงกว่านั้นคือกำไร
ม
แต่ถ้าสำคัญที่สุดก็อย่าให้ต่ำมากแต่ผมพยายามวางให้มันต่ำๆไว้
อืม ค่ะ อ๋อ
<laughs> จะได้ไม่กดดัน ครับ
<laughs> ก็คือพูดง่ายๆว่าไม่สร้างความกดดันให้กับตัวเอง
ครับไม่ค่อยหรอกครับ
นะคะแล้วก็แน่นอนคนรอบข้างไม่มีผลด้วยคนรอบข้างก็อาจจะไม่ได้มีผลว่าทำให้พี่ตุ้มรู้สึกแบบว่ากดดันว่าอยู่บนความคาดหวังของเขา
ครับ ครับ
อะไรไม่มีผลแน่นอน
ฟังเฉยๆฟังแล้วก็คิดนะครับบางอย่างก็มาอย่างเช่นเคยมีคำวิจารณ์ว่าเอ้ยตอนนี้เรื่องธุรกิจน้อยจังเลยทำไมชอบมาเขียนแบบอื่นๆบ้างอะไรเงี้ยก็ฟัง
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็ถ้าเรามีเหตุผลที่ดีพอหรือเรารู้สึกว่าที่เราทำเพราะเหตุผลอะไรเราก็สามารถอธิบายตัวเองได้ครับ
อืม อืมค่ะในเล่มนี้นะคะความรู้สึกคือเหตุผลอย่างหนึ่งเนี่ยก็มีหลายๆเรื่องที่ให้ ต้องบอกว่าให้กำลังใจแต่ในแง่คิดเนี่ยได้กันทุกเรื่องอยู่แล้วอะค่ะแต่มีอยู่เรื่องหนึ่งลับมีดให้คมอันนี้จะพูดถึงคนวัยทำงานนะคะเรื่องของการโยกย้ายงานที่หลายคนอึดอัดคับข้องใจวิตกกังวลว่าจะทำงานใหม่ได้ไม่ดี
ครับ ครับ ครับ
ไม่ว่าจะโดนย้ายด้วยเหตุผลอะไรก็ตามอยากให้พี่ตุ้มเล่าตรงนี้นิดนึงรู้สึกเหมือนพี่ตุ้มมีประสบการณ์ในการโยกย้าย
โอ้ ผมอยู่มหิชนนี่ผมเป็นคนที่
ไม่ต้องถึง10 นาทีนะคะพี่ตุ้ม
<laughs> อ๋อที่เขียนบอกไปใช่ไหมต้องอธิบายได้10 นาทีถ้าเอาทั้งหมดคือผมเนี่ยก็คือเป็นคนที่โยกย้ายงานมากที่สุด
ใช่ค่ะค่ะ ค่ะ
ในมติชน
อืม
ผมจำตำแหน่งไม่ได้ว่ากี่ตำแหน่งแล้วนะครับ
ค่ะ
มติชนตึก9ชั้นเนี่ยผมอยู่มาประมาณสัก5ชั้น6ชั้นแล้วครับ
อืม
คือทุกอย่างนี่ผมโยกย้ายบ่อยมากแล้วก็
ค่ะ
ผมจะมีหลักคิดอันหนึ่งคือการทุกครั้งที่โยกย้ายเนี่ยผมได้ประสบการณ์ใหม่เสมอ แล้วก็คนเนี่ยชอบคิดเสมอว่าการมันเป็นเส้นบางๆนะครับการโยกย้ายเพราะเราทำงานไม่ดีเปล่าถ้ามองอีกมุมหนึ่งเราได้เรียนรู้งานใหม่
อืม ค่ะ
สมัยก่อนเนี่ยเราเรียนหนังสือเนี่ยเราไม่ได้สามารถเรียนวิชาที่ชอบได้ทั้งหมดบางครั้งเราก็เรียนที่ไม่ชอบบ้าง
ค่ะ อืม
แต่ตอนนั้นเราจ่ายค่าหน่วยกิตตอนนี้เราได้เงินเดือนแล้วได้เรียนรู้สิ่งใหม่
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ซึ่งไอ้สิ่งใหม่เนี่ยเราไม่รู้ว่าวันใดวันหนึ่งจะมาใช้กับวันต่อไปหรือเปล่า
อืม
ผมก็หยิบเหล่านี้มาใช้
อ
นะครับการโยกืย้ายงานตอนแรกมันจะเป็นปกติเรื่องความเคยชินอยู่ที่เก่าจะมีปัญหาอยู่มันเคยชินแล้วไปอยู่ที่ใหม่ก็จะ
ม ค่ะ อืม อืม
เอ๊ะมันจะเป็นแต่มันเป็นช่วงผ่านของชีวิตเดี๋ยวก็ผ่านไป
ค่ะ หลายคนอาจจะบอกอย่างนี้ค่ะแม้ระดับคุณหนุ่มเมืองจันทร์โยกย้ายงานนี่ก็เหมือนกับว่าอะไรอะไรมันก็ดีขึ้นแต่สำหรับบางคนเนี่ยอาจจะรู้สึกเหมือนถูกบีบหรือถูกอะไรอย่างนั้นนะคะ
มันอยู่ที่
ตรงนี้เนี่ยมันจะมีวิธีคิดยังไงคะ
เอาเริ่มต้นเลยนะครับเริ่มต้นสมัยผมทำประชาชาติธุรกิจอันนี้นาทีที่1นะ
ค่ะ ค่ะ <laughs> โอเคชักน่าสนใจแล้ว
ไม่ชน ประชาชาติธุรกิจผมทำครั้งแรกเนี่ยนะครับผมทำครั้งแรกเนี่ย ผมเนี่ยเป็นคนที่ ตอนนั้นประชาชาติธุรกิจโฆษณาน้อยมากเพราะเมื่อประมาณสักเกือบ20
ค่ะ
ปีก่อน แล้วก็พื้นที่เยอะมากคนทำงานก็น้อย
ค่ะ
ผมจะพอเขียนหนังสือได้พี่ๆก็จะเอางานมาให้ว่าเฮ้ยเขียนสกู๊ปเรื่องนี้เขียนสกู๊ปเรื่องนั้นซึ่งไม่ได้เกี่ยวกับสายงานของผม
ค่ะ
มันมีมุมมองสองมุมมองหนึ่งที่โยนงานให้เรากับเป็นโอกาสการเรียนรู้ผมมาถือในข้อที่สอง
ค่ะ
เป็นช่วงเวลาที่ผมได้เล่นกับตัวอักษรอย่างเมามันมาก
อ๋อ อ
เขียนสืกู๊ปเขียนเขียนเรายิ่งเขียนเท่าไหร่เราได้มาเยอะเพราะประสบการณ์เราได้เยอะและที่ผมได้วันนี้ส่วนหนึ่งเนี่ยประมาณ
ม ค่ะ
20% 30% มาจากวันนั้น
อื
ที่ผมรู้สึกว่ามันเป็นโอกาสของการได้เรียนรู้
ม ค่ะ
และการเรียนรู้สิ่งใหม่ที่เราไม่เคยชินนะผมเชื่อในหลักของอันหนึ่งก็คือว่ามีดเนี่ยครับถ้ามันคมเนี่ยมันไม่มีทางที่รับกับสิ่งที่คมอยู่แล้วลื่นเนี่ยไม่เคยทำให้มีดคมมีที่เป็นรอยสักๆเหมือนหินรับมีดต่างหากที่ทำให้มีดมันคมขึ้นจะไม่เจออะไรสิ่งที่ไม่รู้เราได้รู้มากขึ้น
อืม อืม ค่ะ
และสิ่งเหล่านั้นจะมาใช้กับการทำงานในวันหน้าโดยที่คุณไม่รู้หรอกว่าใช้วันไหน
อืมดังนั้นก็ให้มองในมุมที่ดีเอาไว้
ครับ ครับ
นะคะ มาถึงชื่อหนังสือเล่มนี้บ้างค่ะความรู้สึกคือเหตุผลอย่างหนึ่งหลายคนก็อาจจะบอกว่าเฮ้ยความรู้สึกมันก็เรื่องของความรู้สึกเหตุผลสิมันถึงจะหนักแน่นกว่ามันจะเอาความรู้สึกมาเป็นเหตุผลได้ยังไง
เรื่องบางเรื่องต้องใช้เหตุผลเยอะเรื่องบางเรื่องใช้เหตุผลประมาณหนึ่งอย่างเช่นเราเลือกจะทำงานอะไร
ค่ะ
งานที่เรามีสิทธิ์เลือกว่าจะเลือกทำงานอะไรผมเชื่อมั่นว่าคนจำนวนไม่น้อยทีเดียวที่ใช้ความรู้สึกในการตัดสินใจซึ่งระยะเวลาแต่ละช่วงเวลาเนี่ยมันก็จะใช้ความรู้สึกแตกต่างกันอย่างเช่นเด็กที่ทำงานใหม่ๆเริ่มต้นจบมาผมบอกว่าความรู้สึกให้เต็มๆเลยยิ่งถ้าคุณมีปัญหาภาระเรื่องการเงินอะไรต่างๆใช้ความรู้สึกชอบตรงไหนอยากทำตรงไหนลองเลย อายุมากๆขึ้นเหตุผลควรจะมากขึ้น
อืม
การจะออกจากงานที่หนึ่งไปอยู่ที่หนึ่งมีภาระครอบครัวเนี่ยต้องใช้เหตุผลมากขึ้นทุกช่วงเวลามันมีการตัดสินใจที่แตกต่างกัน
อืม อืม ค่ะ อา
ในคำนำเล่มนี้ผมยกเคสหนึ่งขึ้นมาว่ามันเป็นการวิจัยของมหาวิทยาลัยแห่งหนึ่ง
ค่ะ
เขาบอกว่าถ้าสมมติว่าเวลาที่จะบอกว่า ปีหน้า คุณจะต้องทำงานเพิ่มขึ้นในวันเสาร์อาทิตย์ วันเสาร์อาทิตย์เพิ่มขึ้นเนี่ยถ้าเขาบอกคุณวันนี้ว่า
อืม
ในเดือนมีนาเนี่ยถ้าคุณทำงานเพิ่มขึ้นเนี่ยคุณทำงานเพิ่มแค่วันเดียวถ้าเดือนอีก2เดือนเนี่ยคุณทำงานต้องเพิ่มขึ้นอีก2วัน คนส่วนใหญ่จะฉลาดเลือกอันแรก
<laughs>
แต่พอคุณทำงานไปถึงถ้าสมมติว่าคำถามนี้เกิดขึ้นเดือนมีนาแล้วก็วันรุ่งขึ้นเนี่ยคุณต้องทำงานเพิ่มขึ้นละ
ค่ะ อา
แล้วก็บอกว่าอีก2เดือนเนี่ยทำงานเพิ่มขึ้น2วันนะเชื่อไหมครับความรู้สึกจะมาคือความทุกข์เนี่ย
อืม
ความทุกข์คนเราชอบตีเช็คล่วงหน้า
ค่ะ
ความสุขรับชอบวันดีถ้าตัดสินใจเลือกแบบเหตุผลเนี่ยคุณจะต้องทำงานหนักวันพรุ่งนี้เลย
อืม
คุณก็จะตีเช็คล่วงหน้าไป
ค่ะ
นั่นก็คือเป็นเรื่องความรู้สึกไม่ใช่เรื่องเหตุผลนะครับ
อา
ทั้งหมดเนี่ยคือเวลาผมเจอคนมีเหตุผลเยอะๆผมก็จะบอกว่าให้ฟังความรู้สึกตัวเองบ้างเพราะมันความรู้สึกตัวเองมันจะทำให้เกิดความสุขในชีวิตได้
อืม ค่ะ
คนเราถ้าใช้เหตุผลเยอะเกินไปอาจจะสำเร็จแต่จะไม่มีความสุขแต่ถ้าคนใช้หัวใจมากเกินไปก็อาจจะมีความสุขแต่จะไม่ประสบความสำเร็จเลยบางทีการตัดสินใจมันต้องเอาสองอย่างนี้เข้ามาชั่งร่วมกันครับ
อืม ค่ะ อ๋อ ค่ะ พี่ตุ้มขาอยากให้พี่ตุ้มให้คำแนะนำในการใช้ชีวิตหรือมองแง่มุมของชีวิตเนี่ยอย่างเป็นบวก
ครับ คือผมมีอันนึงเวลาคนถามว่ามองโลกในแง่บวกเป็นยังไงในมุมผมมีอยู่อย่างเดียวคือให้มีความหวังกับอนาคต มีความหวังกับอนาคตคือแง่บวกมีอยู่สองอย่างก็คือว่าเวลา เราฝันถึงอดีตก็ให้ฝันอย่างมีความสุขให้ได้
ค่ะ
ซึ่งมันไม่จริงนะเพราะทุกอย่างมันจะมีความทุกข์มาแต่เวลาไปอยู่ฝันไปข้างหน้าอนาคตให้มีความหวัง
<chuckles> ค่ะ
ว่ามันมีโอกาสเป็นไปได้มีปัญหาให้คิดว่าเดี๋ยวมันก็ผ่านไปแล้วมันก็จริงๆครับ
อืม อืม ค่ะ
คือในเรื่องราวในชีวิตเราชอบคิดแบบนี้โดยที่เราลืมเอาประวัติศาสตร์ข้างหลังมาว่า
อืม
มันมีช่วงเวลานะที่มันจะผ่านไปจริงๆ
อา
คนชอบคิดว่าเฮ้ยมีความทุกข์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 แล้วตกต่ำลงเรื่อยๆ
ค่ะ
แต่ในประวัติศาสตร์ในชีวิตเรามีช่วงเวลาที่เดี๋ยวมันก็ผ่านไป
อืม
แล้วก็เวลาทำอะไรข้างหน้าให้มีความหวัง
อื
นี่คือสิ่งสำคัญที่สุดและเป็นพลังขับเคลื่อนชีวิตที่ดีที่สุด
ม ค่ะ และทั้งหมดนี้นะคะก็คือสาระความรู้ดีๆที่เรานำมาฝากคุณผู้ชมในเสาร์นี้ค่ะชอบใจเล่มไหนก็ไปหามาอ่านกันได้เลยนะคะและสำหรับวันนี้ค่ะ Book Variety ก็หมดเวลาลงแล้วนะคะก่อนจากกันวันนี้ค่ะปิดท้ายด้วยข้อคิดดีๆจากโรงเรียนเพลินพัฒนาเหมือนเช่นเคยค่ะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
ธรรมชาติสร้างเด็กเป็นนักสงสัย หน้าที่ของผู้ใหญ่คือเปิดโลกการเรียนรู้ของเด็กให้กว้างไกลออกไป ยังแหล่งเรียนรู้ต่างๆ ซึ่งรอให้เด็กๆก้าวเข้าไปค้นหาคำตอบที่สงสัย แล้วต่อยอดความรู้ไปอย่างไม่สิ้นสุด